ราศีเมถุนนะครับ ต้องบอกเลยนะคะว่า จังหวะราหูที่เพิ่งย้ายไปก็ทำไมครับ ดีขึ้นใช่ไหมที่อาจารย์ทายไปนะ ลองไปดูคลิปได้นะครับ หรือว่าดูที่อาจารย์ไลฟ์สดได้นะครับ หรือติดตามอาจารย์ได้ทางเพจ ดูดวงอาจารย์อุ้มฟันดวงนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับราหูอ่าไม่ใช่สิโทษทีนะครับพฤหัสนะครับผมขยับรอบนี้นะจ๊ะรอบนี้ต้องบอกเลยนะว่าจะมีโอกาสนะครับดีๆเกิดขึ้น มีโอกาสในการลงทุนนะครับมีโอกาสในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมีโอกาสที่ตัวเราเองนะครับเรื่องงานทำอย่างเต็มที่แล้วสู้อย่างเต็มที่แล้วตอนนี้นะครับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะดอกผลนั่นน่ะมันได้ออกมาแล้ว มันกำลังเขาเรียกว่าอะไรมันกำลังแบบเขาเรียกว่ากำลังจะสำเร็จแล้วใช้คำนี้อย่าเพิ่งท้อนะครับนะอย่าท้อนะครับชาวเมถุนนะ สู้มุ่งแล้วก็ลุยนะครับยิ่งถ้าเกิดว่าใครนะครับมารู้ดวงแบบชัดๆเอาแบบถูกทางไปเลยนะครับเจาะจงเจาะลึกไปเลยนะครับอันนี้จะยิ่งดีเพราะว่าอันนี้ในการทายดวงนะครับทุกคน ทายแบบรวมๆนะครับอาจารย์ไม่ได้เห็นดวงใครสักคนเลยนะ ไม่ได้เห็นดวงใครสักคนคือไม่ได้ดูจากวันที่เดือนพศและเวลาเกิดของใครนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นดวงแบบรวมๆนะถูกบ้างผิดบ้างนะครับเพราะว่ามันเป็นรวมจริงๆ ดาวพฤหัสนะครับอยู่ตำแหน่งไหนของดวงนะครับบางทีอาจารย์ทายดีแต่บางคนบอกไม่ดีเพราะอะไรดาวพฤหัสนะไม่รู้อยู่ตำแหน่งไหนของดวงของแต่ละคนจริงๆนึกออกไหมแต่ตำตำแหน่งที่จังหวะที่เขาย้ายไปตอนนี้โดยภาพรวมนะครับมันอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะดีใช้คำนี้นะ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่าอยากรู้ดวงแบบชัดๆลึกๆจริงๆนะครับก็ต้องมาวางเจาะนะครับเฉพาะดวงของตัวเองจริงๆอันนี้นะครับจะทำให้ทุกคนนะรู้ชัดๆไปเลยนะครับเพราะว่าอาจารย์จะบอกนะครับอนาคตล่วงหน้าไปอีกนะครับ หกเดือนสิบสองเดือนนะครับและอายุรอบนี้ที่มันมีความแตกต่างกันอีกล่ะ สำหรับชาวเมถุนนะครับอาจารย์ต้องบอกเลยนะว่าตอนนี้นะอาจารย์มองว่านะครับถือว่าเป็นหนึ่งราศีนะครับที่จังหวะดาวใหญ่ต่างๆนะครับขยับโยกย้ายแล้วเนี่ย ค่อนข้างจะส่งผลดีกับดวงชัดเจน แต่ถ้าเกิดใครบอกอาจารย์ มันหนูไม่ใช่เองหรือมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยอะทำไม ก็เพราะว่าที่อาจารย์บอกนะครับทุกคนมันไม่ใช่ดวงของเราจริงๆมันต้องเอาวันที่เดือนพศและเวลาเกิดของตัวเองนะครับมาวางดวง ถ้าใครอยากคุยกันตอนสดๆนะครับติดต่ออาจารย์ได้ทางแชทเลยนะนะครับสามารถจะคุยสดๆแล้วอาจารย์จะบอกชัดๆเลยนะคะว่าแต่ละคนแต่ละดวงนะครับจังหวะของตัวเองจริงๆเป็นยังไงและอันนี้นะครับจะทำให้เราทุกคนนะครับเอาไปวางแผนชีวิตตัวเองได้อย่างชัดเจนที่สุดนะครับทุกคนแล้วคุยกันสดๆนะครับกับอาจารย์อุ้มฟันดวงครับ